สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ฝนตกแล้วก็ต้นไม้สดชื่นเห็นไหม อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจ ของข้า แม่ดอกสโหนบ้านนา น้องเคยเรียกข้าพ่อดอกสะเดา อารมณ์ดีฝนตก ไม่รู้ตกแถวไหนบ้างแต่เมื่อคืนตก ตกดี ตกใช้ได้ ตกพอให้ต้นไม้อิ่มหนำสำราญนะจ๊ะ โอ้โหงามดี แม่เอ๋ยงามจริงงามนะสิ่งเปรียบเลยเกินหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกินนอนเยืองร่างยนพักแม่และข้างสวงสลางเต็งตึง <coughs> สวัสดีน้องหนวดเมื่อบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบริเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ ไปติดต่อหาซื้อต้นไม้พืชผักต่างๆทักหาได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างไปทักที่ช่องเดโชสุขอินน้องหนวดกับน้องปอ เอ่อเขามีอาชีพทางด้านขายต้นไม้ เพราะฉะนั้นซื้อกับพวกเราซื้อกับน้องๆเรารับรองไม่มีผิดหวัง มีตัวตนมีหน้าร้านนะจ๊ะ ช่องคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมก็ใช่ ช่องน้องเอเก้าธีรเก้าเกษตรอินทรีย์ก็ใช่กลุ่มพวกเราเป็นกลุ่มที่ขายต้นไม้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อลูกค้า เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ นี่ หลายคนยังไม่รู้จักนะหลายคนที่รู้แล้วเขาก็ผ่านผ่านผ่านได้ อันนี้คือต้น peanut butter หรือต้นเนยถั่วอันนี้น้องหนวดให้มา ต้นแม่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยต้นแม่เขาต้นนี้ที่เราคอยตัดแต่งเขา น้องหนวดให้มาห้าปีแล้ว เราขยายได้ไม่รู้จบ เพราะ peanut butter หรือต้นเนยถั่วเขาจะมีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงสารต้านอนุมูลอิสระเยอะคือ antioxidant ไง เข้าใจใช่ไหมพวกนี้จะมีสาร antioxidant แล้วก็ วิตามินอีค่อนข้างสูง กลุ่มเนี้ยกินไปเรื่อยๆ กินได้ปลูกปลูก ด้วยการขยายพันธุ์จากเมล็ดตอนกิ่งก็ได้ตัดกิ่งปักชำก็ได้นะจ๊ะกิ่งแบบนี้เหมาะมากเลยที่ตัดกิ่งปักชำตัดใต้ข้อแล้วทิ่มลงดิน ส่วนมากนะถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่างแล้วก็กิ่งพันธุ์สมบูรณ์แบบนี้นะ ติดง่าย มันมีอยู่สองปัจจัยแหละกิ่งพันธุ์สมบูรณ์กับดิน ความสมบูรณ์ของดิน น้องหนวดให้มาเราขยายไม่รู้จบเลยเพราะตอนนี้ มีไม่รู้กี่ต้นจำไม่ได้ตัดแล้วก็ทิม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 เขาเกิดไงเข้าใจไหม เออเพาะเมล็ดก็มีการเพาะเมล็ดเนี่ยมันจะทำให้ต้นเขาแข็งแรงเพราะมีรากแก้ว เอาหม่องนี้ก่อนก็ได้นะจ๊ะ อันนี้ปลูกอยากให้ทุกคนหามาปลูกจริงๆเลยพวก ต้นน้อยหน่า ต้นสะเดาเงี้ยพวกกลุ่มพวกเนี้ย เขาสามารถช่วยกำจัดแล้วก็ไล่แมลงได้เป็นอย่างดีใบนะอย่างที่บอกเหายังตายหมดหัว สะเดาเลยถ้าเห็นขึ้นที่ไหนอย่าถอนทิ้งนะกลุ่มคนรักการปลูกห้ามห้ามทิ้งเด็ดขาด เพราะเอามาใช้ประโยชน์ในสวนของเราได้คะน้าเม็กซิโกคะน้าเม็กซิโก เอ่อต้นชายาต้นผงชูรสหรือมะละกอกินใบเนี่ยอยากให้ทุกคนหามาปลูกตัดกิ่งปักชำติดง่าย พวกนี้สามารถทำเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยมีฟอสฟอรัสมีแคลเซียมค่อนข้างสูงทีเดียว นะแต่ต้องปรุงสุกนะจ๊ะ ตัดยอดไปทำจอผักกาด คืออาหารของทางภาคเหนือจอผักกาดเข้าใจไหมอร่อยมาก อร่อยจริงๆทีนี้แทนผักกาด ตัวเนี้ยเราเอาไปทำเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บแล้วก็จะไปเด็ดมาทำจอละ อร่อยมาก เมนูจอเนี่ยอร่อยจริงๆนะแกงส้มยิ่งอร่อยแล้วแต่ เออลวกจิ้มน้ำพริกคือใครจะไปผัดน้ำมันหอยก็ได้แล้วรสชาติเขาจะมี กลมกล่อม เขาถึงเรียกว่าต้นผงชูรส อันนี้คือเรื่องจริง ผักเป็ดญี่ปุ่น ตัดกิ่งปักชำได้ บำรุงสายตาได้ดีมาก นี่สาวน้อยทำสวน อ้อยอ้อยอ้อยดำสาวน้อยทำสวนโตแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะตัดเขาแล้วนะ มันต้องขยาย เนี่ยต้องขยายเพราะว่า อ้อยดำแบบนี้เขาไม่ได้เป็นไม่ได้กินแบบอ้อยที่ขายเป็นท่อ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 นฝานฝานฝานหั่นหั่นแบบนั้นนะอันนี้สำหรับ ทำยา เนี่ยพวกอ้อยดำพวกเนี้ยเนี่ย ไปศึกษาหาความรู้ซะ เดี๋ยวเราจะตัดเอาไปทิ่ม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  บำรุงร่างกายเอาไปดูแลสุขภาพพวกเราได้นะ เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดตัดตัดแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อ เนี่ย เขาไม่ได้กินแบบ อ้อยอ้อยที่ขายน้ำอ้อยอะไรแบบนี้นะ อืม อย่างนี้แหละเอาไปตัดแล้วก็ทิ่มเราจะทิ่มลงดินต้องเอาข้อให้ลงนะ รากมันจะงอกตามข้อ อันนี้อย่าทิ้งทำปุ๋ยทำปุ๋ยเดี๋ยวไปใส่นู่นใส่นี่ทำปุ๋ย เห็นป่ะ เขาติดดอกเออหลายๆคนที่แบบติดดอกแล้วมันร่วงทำไงปล่อยให้มันร่วงก็ได้แรกๆนะ เพราะว่าพอถึงเวลาเขาสะสมอาหารมากๆเดี๋ยวเขาก็ คือติดดอกออกผลมาให้เรากิน บางที พยายามบำรุงโดยที่ ใช้ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ เขาก็ยังสลัดดอกทิ้งเหมือนกัน เอาแน่เอานอนไม่ได้นะการปลูกพืชเนี่ย เดี๋ยวเราว่าเราจะตัดแต่งเขาก่อนนะอันนี้ก็กิ่งปักชำเนี่ยต้นเนี้ย เนี่ย ต้นนี้เป็นต้นกิ่งปักชำนี่พุทรานมสดก็ปักชำพุทรานมสดตัดกิ่งปักชำได้มะขามเทศตัดกิ่งปักชำได้ติดง่ายด้วย พุทรานมสดที่หน้าบ้านป้าป๊าก็ซื้อมาให้เรากินเราก็เอาเม็ดไปเพาะ พอเพาะเสร็จก็เอามาขยายด้วยกันเอาตัดกิ่งขึ้นมาทิ่ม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 พวกนี้ติดง่ายดีนะพุทรานมสดเนี่ย อืม เราชอบตัดแต่งไงเราว่าจะ ไม่เอาไม่เอาแล้วอ่ะ เราจะเลี้ยง เลี้ยงน้องหนวดกับน้องปอ เนี่ยเราจะ พยายามตัดทิ้งไงแต่ว่าไม่ได้ขุดเขาก็เลยแตกใหม่ อันนี้ เริ่มแก่แล้วเอามามาโรยโรยหวานๆไว้ นี่นะ พอเมล็ดแก่ๆไม่อยากให้แก่ก็ต้องคอยตัดยอดเขาโรยตรงไหนที่มีดินเดี๋ยวเขางอกเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงก็งอก อันนี้เป็นเอ่อผักบุ้งจีนที่เราตัดยอดปักชำ ตัดยอดตัดต้นมาปักปัก ทิมทิม เด็ดเพิ่งเด็ดยอดไป ลวก นี่อันนี้อยากให้ทุกคนหามาปลูกอันนี้เพาะจากเมล็ดมะกรูด มีสรรพคุณบำรุงหัวใจดี พวกนี้ อยากให้ทุกคนหามาปลูก กินใบกินยอดอ่อนๆเขา อุ้ย ติดดอกอีก เราเพิ่งจะตัดแต่ง เอ่อต้นมะนาวไปนะเนี่ย แล้วก็ตัดแต่งไอ้นี่ด้วย ตัดแต่งใบของ เอ่อไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดที่ให้มาคืออะไรที่น้องหนวดให้มาแล้ว เราปลูกรอด เราก็ขยายไปเรื่อยๆ คือชอบกินน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยพอตัดแต่งไปได้ฝนก็ แตกยอดแตกยอดออกมาอีก ใครอยากรู้วิธีการทำผลของพวกหม่อนพวกมะเดื่อฝรั่งนะให้ไปที่ ช่องเดโชสุขอิน ไป ดูคลิปของน้องหนวดทำไว้หมดเลย วิธีดูแลวิธีขยาย เอ่อคือวิธีทำผลอะไรแบบนี้ มีปัญหาอะไรทักไป เพราะน้องหนวดเขาจะมีความ รู้มีประสบการณ์ทางด้านหม่อนมะเดื่อฝรั่ง แล้วก็พืชมงคลไม้มงคลอะไรแบบนี้ นี่ไหมเขาจะแตกยอดออกมาแล้ว คือเราตัดกิ่งปักชำติด อันนี้อันนี้ตอนต้นนี้เป็นต้นที่เราเราตอนกิ่งนะ ตอนกิ่งจากต้นแม่ อยู่มองนู้น มะเดื่อฝรั่งของน้องเอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วกิน นี่เราที่วันนั้นที่เราตัดแต่ง ตัดแล้วขยายพันธุ์เห็นป่ะที่เราขยายพันธุ์น่ะตัดแล้วก็ทิ่มจิ้มทิ่มทิ่มทิ่ม ติดไม่ติดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรอ่ะไม่มีอะไรที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์เราถึงไม่ได้ทำคลิปแบบทำตามเราแล้วจะเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย เราจะไม่ใช้คำนี้หรอกเพราะว่าบางที เอ่อ ดินเขาดินเราสภาพแวดล้อมไม่เหมือนกัน เข้าใจใช่ไหม เออ สภาพแวดล้อม ดินของเขาไม่เหมือนของเรา ปรุงไม่เหมือนกันดินเขาเป็นกรดเป็นด่าง มันไม่เหมือนกันไงเพราะฉะนั้นเขาพยายามทำตามเราแล้วมันก็ไม่ได้ผลน่ะเข้าใจใช่ปะ เออเราถึงบอกว่าการปลูกพืชผักสวนครัวมันไม่มีอะไรที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ติดบ้างไม่ติดบ้างตายบ้างไม่เป็นไร ตัดไม่ตัดปักชำไม่ติดปักใหม่เท่านั้นเองไม่ต้องไปซีเรียส อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เอาไปแกงส้มอร่อยอร่อย มะละกอมะละกอ ขยันใส่พวกน้ำหมักหน่อย เข้าใจใช่ไหมมันมีวิธีการดูแลให้มะละกอมันติดดอกออกผลดกๆอ่ะเยอะอยู่ มันมีหลายสูตรทีเดียว ทีนี้ เราจะไปทำตามสูตรของ ของเกษตรส่งออก ก็ได้ ไปถามเขา ไปดูไปดูคลิปได้แต่ของเรามันเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่มีปุ๋ยเคมีสักเม็ด เนี่ยที่เห็นก็คือไม่มีปุ๋ยเคมีสักเม็ด เราใช้น้ำหมักสารพัดน้ำหมักใช้ฮอร์โมนนมสดที่ทำขึ้นมาเอง โดยได้ความรู้จากกลุ่มปลูกผักกลุ่มเกษตรอินทรีย์นั่นแหละ นะจ๊ะ อย่าลืมว่าต้นมะละกอเนี่ยเขากินได้นะ อร่อยด้วยแกงส้มแกงเผ็ด อร่อยมากเอาไปอุ๊ย ไป <laughs> ไปดันเขาเออ เออน้ำฝนมันร่วงลงมา เนี่ยต้นมะละกอเขาแกงส้มได้อร่อยแกงเผ็ดก็ได้เอาไปไอ้ดองเหมือนหน่อไม้ก็ได้ เพื่อนเราอ่ะเอ่อพี่เสริญพี่เสริญ พี่เสริญบอกว่าเอาไปดอง ตัดต้นมะละกอนะด้านในเลาะเปลือก คือเลาะเปลือกข้างนอกออกมันจะมีต้นมันจะมีเนื้ออ่อนๆอ่ะ ใครที่เคยกินแกงส้มต้นต้นมะละกอแล้วจะรู้สึกเหมือนกินกับ เอ่อหน่อไม้ผสมยอดมะพร้าวอ่อนเออ อร่อยอร่อยลองดู อันนี้ของน้องเอเก้าทีเก้าเกษตรอินทรีย์นะจ๊ะน้องเอที่น่ารักของพี่ต้อม ส่งทุรงทุเรียนมาให้กิน นี่น้องเออันนี้ก็ของน้องเออันเนี้ยขยายพันธุ์ได้หลายต้นแล้วอันนี้ก็ขยายพันธุ์ได้หลายต้นแล้ว เมื่อวานเรากับอาเฮียน่ะ ยกตะกร้าหม่องนู้นน่ะที่วาง เอ่อวางมะเดื่อฝรั่งของน้องเอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะ ทั้งหมดหกตะกร้าเอาย้ายออกไปวาง ตามหม่องอื่นแล้ว เตี้ยตัดกิ่งก็ทิมทิมไม่ติดแล้วปักใหม่ อันนี้ก็ตัดทิมทิมไม่ติดก็ปักใหม่เท่านั้นเองอันนี้ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ เริ่มโตแล้วเหมือนกัน ยังไม่เห็นหอยทากเลยหอยทากไปไหนหมดอะอย่างที่บอกอะ หอยทากอะหอยทาก หอยทากโดน เจ้าตัวนั้นกินไปแล้วแน่ๆ เหมียววันนั้นเห็นคาตาเลยลูกแมวคาบนกไปกิน <laughs> คาตาเลย อันนี้ฟูหมักหมักฉ่อย ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ อันนี้ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะจ๊ะนี่ครูครูอันนี้เขาสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้กินยอดอร่อยอร่อยเนี่ยเอายอดเขาเนี่ยไปกินแล้วก็ตัดกิ่งไปปักชำติดง่ายด้วย เนี่ยไปกินกับลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ ลาบน้ำตก พวกยำต่างๆซกเล็กอุ้ยแซ่บ อันนี้เราขยายพันธุ์อยู่ตอนนี้ ปล่อยให้โหระพาเขาแก่ๆแล้วก็หวานๆเลยโรย เนี่ย โรยลงพื้นดิน น้อยหนาเห็นป่ะไปซื้อจากตลาดมามาโรยหวานๆเอาไว้เข้าใจไหม เนี่ยพอได้มาอย่างเงี้ย เนี่ยปลูกมันตรงนี้แหละแต่เราจะใช้ใบทำอะไรบ้าง เอาไว้กำจัดแมลง พวกนี้เอาไว้กำจัดแมลง เอาใบเขายังตายหมดหัวอย่างที่บอก เนี่ยนี่ก็เหมือนกัน นี่เอามาเลยโรยหวานๆไว้เมล็ดอ่ะชอบกิน เอ่อน้อยหนาพันธุ์อะไรก็เอาเม็ดมาหวานๆไว้นะจ๊ะ รู้ไหม เอามาปลูกหวานๆไว้ในกระถางเล็กๆก็ได้แล้วใช้ใบเนี่ยถ้าจะหมักพวกนี้ต้องคือหมักกับ สมุนไพรที่มันกำจัดแมลงอ่ะฆ่าแมลงอ่ะของเราจะมีอยู่สองตัวในที่มันฆ่าเลยเนี่ยฆ่าเลย เออน้อยนากับขี้เหล็กนี่แหละรวมกันขี้เหล็กที่เขาเอาไปสกัด ไปกำจัดปลวกไงเห็นปะ พวกนี้เขามีสารพิษไง ถ้าจะหมักตามเราก็คือสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลเอามารวมกันเอามารวมกัน เอ่อต้นขี้เหล็กกับใบน้อยหน่ารวมกันสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลใส่น้ำให้ท่วมๆนะหมักไว้สิบห้าวัน สิบห้าวันสามสิบวันก็ได้แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ เอามาใส่ในขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรหนึ่งแก้วกาแฟนะสำหรับเราที่จะแนะนำของเรามันไม่มีสูตรตายตัวเพราะเราใส่เยอะ เรา มันเยอะอ่ะรอบบ้านเนี่ยแต่ว่าสำหรับคนที่เขามีไม่มากไง ให้หนึ่งแก้วกาแฟ ผสมกับน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรอันนี้ก็ได้แล้ว มันจะมีสารพิษ อาจจะเจือจางหน่อยใส่ไปสองแก้วกาแฟก็ได้ เข้าใจไหม จะฉีดพ่นจะรดรดราดลงดินก็ได้ไม่มีปัญหา นี่ก็เตรียมรูด รูดแล้วไปโรยหวานๆไว้ กระเพราก้านแดง กระเพราแดง นี่ อันนั้นเป็น เราตัดต้นกล้วยไปทำปุ๋ยให้ตะไคร้หมดแล้วเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวต้องตัดใบเขา เดี๋ยวต้องตัดใบเขาอีก เริ่มแตกกอแล้ว ชอบปุ๋ยเอ่อต้นกล้วยต้นกล้วยในบ้านนะแทบจะไม่เหลือละ ตัดทำปุ๋ยหมด อันนี้เดี๋ยวจะต้องตัดบงตัดใบใบอย่าทิ้งนะทำปุ๋ยได้นะใบเนี่ย ใส่ไป ช่วยไล่แมลงด้วย อือหืองามดีนะ มะเขือพวง บำรุงกำลังได้เป็นอย่างดี เข้าใจใช่ไหม เนี่ย เราเป็นคนชอบกินสดไงเพราะฉะนั้น เราจะ เอ่อ เป็นคนที่กินผักสดเก่ง คือพ่อเราเขาพาลูกกินผักสด ทำให้เราติด ติดที่กินผักสดผักลวกต้มไม่ค่อยกิน <laughs> เออ พวกเนี้ยปลูกเองกินเองนะดีที่สุดแล้ว นี่ไง ที่ตัดปักชำ ของเอ่อมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ญี่ปุ่นของน้องเอนะ เดี๋ยวเราก็จะแยกถ้า คือสังเกตได้เห็นว่าเขา เขาแตกใบแตกยอดแตกอ่อน คืออย่างเงี้ย ที่เราตัดเห็นป่ะเราจะตัดมาปักชำอันนี้เป็นกิ่งของ เอ่อ มะเดื่อฝรั่งอีรักกี้นะ จะติดจะแตกแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง ไม่ติดก็ปักใหม่ อันไหนที่มันแตกยอดออกมานิดๆหน่อยๆก็ อย่าเพิ่งดีใจ โอกาสที่เขาจะเสียชีวิตก็มีเยอะ แต่เนี่ยที่แตกใบออกมาเห็นเนี่ย จากที่เราตัดกิ่งแบบตัดใบรีดใบออกจนเขาแตกใบออกมาแบบนี้แสดงว่าเขารากเดินแล้ว ทีนี้ก็ต้องเตรียมกระถางให้เขาอะ หากระถางเตรียมให้เขาเตรียมที่อยู่ให้เขา ใบมะละกอที่เขาบอกว่าที่ สามารถต้มดื่มทำให้ เซลล์มะเร็ง มันสามารถ ฝ่อลดขนาดได้ ต้องทำงานวิจัยนะ ต้องทำงานวิจัยกันเป็นจิจจะลักษณะ เอาแบบจริงๆจังๆไม่ทำงานวิจัย แบบหลอกลวง ผู้บริโภคหลอกลวงประชาชน ต้องทำงานวิจัยที่เห็นผลชัดเจน แล้วก็ เข้าใจไหมอย่ามาเถียงกัน ใครก็แล้วแต่ที่กินน้ำต้มใบมะละกอแล้วเซลล์มะเร็งมันหายอ่ะ ที่แพทย์อาจจะงงๆว่าทำไมเซลล์มะเร็งมันหายไปไหน คือคนไข้บางคนเขาทดลองอ่ะมันเป็น อะไรที่ในเมื่อหมอบอกว่ามันรักษาไม่หาย ใช่ไหมเขาก็ลองไปต้มน้ำใบใบมะละกอกิน ทีนี้ก็ต้องดูว่าร่างกายของแต่ละคน มันก็จะไม่เหมือนกันไงแตกต่างกันก็ลองทำงานวิจัยให้ดีๆทำงานวิจัย ให้มันออกมา คือขอให้ได้แบบมะมะเร็งฝ่อสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการทดลองงานวิจัยแล้วเนี่ย มีการฝ่อของเซลล์มะเร็งมีการลดขนาดของเซลล์มะเร็งได้จริงอะไรเงี้ยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ มันเป็นความหวังของ คนที่เป็นมะเร็งแล้วก็เป็นทางเลือกของพวกเขาไงในกลุ่มของที่เป็นโรคมะเร็ง เพราะฉะนั้นอยากให้ทำงานวิจัย ให้แบบ จริงจัง ถ้าเรามีเงินนะเราอะ ถ้าเรามีเงิน มากๆเราจะทำการวิจัยเรื่องนี้ มันเป็นทางเลือกของกลุ่มคนที่เป็นมะเร็งที่เขายังอยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เข้าใจใช่ไหม สดชื่นดีจริงๆในเช้านี้ เดี๋ยวทำงานต่อดีกว่า เรากำลังจะไปตัดมะเขือเปราะด้านนอกนอกบ้าน ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ทุกวันนี้พวกเราถ้าปลงได้ก็ปลงปลดปล่อยวางอะไรได้ก็ทำ เพราะว่าอายุมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นหลายๆอย่างนะ อดีตช่างมันไปกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ ทำบั้นปลายชีวิตของตัวเองให้มีความสุขแล้วก็เดินใน ดำเนินชีวิตในกรอบของกฎหมาย และให้นึกไว้เสมอว่าสิ่งต่างๆ ทรัพย์สินเงินทองที่เห็นอยู่นี้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง บ้านหลังใหญ่โตมีที่นงที่นาที่ดินสารพัดเยอะแยะ ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง มีแต่เปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชัน กรรมมันจะตามสนองพวกเจ้า พร้อมกับมิจฉาชีพออนไลน์ ไอ้ที่เราปลดปล่อยวางไม่ได้ก็คือข้าราชการที่มันทุจริตคอร์รัปชัน ที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ แล้วก็ไอ้มิจฉาชีพออนไลน์ที่เราไม่สามารถปล่อยผ่านปล่อยวางได้ พวกเราพวกเรา อยาก ชอบทำบุญใช่ไหม ชอบทำบุญ เรามีมือถือเนี่ยเราใช้มือถือทำบุญได้ช่วยเหลือสังคมได้ด้วยการไปกดรายงานเพจของไอ้มิจฉาชีพ พลังของประชาชนจะทำให้พวกมันทำงานยากขึ้น ไปกด report กดรายงานพวกมันช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่าเลื่อนผ่าน ให้กด report กดรายงาน ร่วมมือกันช่วยกำจัดไอ้พวกมิจฉาชีพออนไลน์ ได้ เชื่อหรือไม่ว่าถ้าพวกเราทุกคนทำแบบนี้คิดเหมือนเรา เจอแล้วก็ต้องกดรายงานกดรายงานกดรายงานไม่ปล่อยไม่ปล่อยผ่านไม่เลื่อนผ่าน เราสามารถช่วยประเทศชาติช่วยเหลือประชาชนได้ นี่คือเป็นสิ่งที่เราสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ ถือเป็นการทำบุญ แล้วตัวเราจะสบายใจสักวันหนึ่ง เหยื่อของพวกมันอาจจะเป็นเราก็ได้ เพราะฉะนั้น ช่วยกัน หยุด หยุด ไอ้มิจฉาชีพพวกนี้ เดี๋ยวนี้ โดยการกด report ถ้าเจอแล้วกดเลยอย่าเลื่อนผ่านเด็ดขาด แล้วก็ที่สำคัญคำสาปแช่งของประชาชนมันจะสำฤทธิ์ผล เร็วกว่ากฎหมาย ฮะ อย่างพวกข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชันทุกวันเนี้ยมันเจอคำสาปแช่งของประชาชน บางครั้งกฎหมายมันช้าแต่กฎแห่งกรรมนี่ไวมากจากคำสาปแช่งของประชาชนหลายคนบอกว่าอย่าไปสาปแช่งเขาเลยเดี๋ยวจะเข้าตัวเองมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าตัวเองเพราะเราไม่ได้ทำผิด ไม่ได้ทุจริตคอร์รัปชัน เข้าใจใช่ไหม เออบอกไม่มีเวลาไปทำบุญทำแบบนี้แหละ ไม่มีเวลาเข้าวัดไม่มีเวลาทำบุญเลย ก็นี่ไง ทำสิ โดยกด report ของเพจมิจฉาชีพ ทุกเพจ หลายคนยังดูไม่เป็น อะไรที่ได้คำว่าได้รับการสนับสนุนน่ะ ส่วนมากนะ ถ้าเพจข้าราชการนะ ที่เขียนว่าได้รับการสนับสนุน นะ นั่นคือเพจมิจฉาชีพ สังเกตได้เลยถ้ามันขึ้นคำว่าได้รับการสนับสนุน เพจของรัฐบาล ข้าราชการ เอ่อ ของหน่วยงานรัฐ จะไม่มี ยิง ad นะจ๊ะ ไอ้คำว่าได้รับการสนับสนุนนี่คือการยิง ad ของพวกมิจฉาชีพ คิดดูดิ การยิง ad ของพวกมันน่ะ มันสร้างรายได้มหาศาลให้กับแพลตฟอร์มนะ มันเป็นช่องทางหากินที่แพลตฟอร์ม ทุกแพลตฟอร์ม มันชอบ เท่ากับไอ้แพลตฟอร์มเนี่ย มันสนับสนุนมิจฉาชีพอะ เงินมันไม่เข้าใครออกใครไง มันยิง ad ใช้เงินมหาศาลขนาดไหนพวกเนี้ย คิดดู มันใช้เงินยิง ad มหาศาลนะ มันถึงได้ขึ้นเต็มหน้า feed ไปหมดเลยอะ เรานะ เราถึงบอกว่าเมื่อก่อนเราก็จะใช้วิธีเข้าไปด่าพวกมัน ใช้เฟซจริง มันก็เลยเอารูปเราไปโกงชาวบ้านตัดต่อนู่นนี่นี่นั่นที่ผ่านไปปวงหมดเลย ถามว่าเราแคร์ไหม no สน no care ครับท่าน เราไม่สนใจ digital footprint ไม่สนเลย ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น แจ้งความพอจบ ไปแจ้งความบันทึกประจำวันไว้ก็ได้นะ ทุกคนที่มันเอารูปไปทำบ้าบอคอแตก จะอะไรก็แล้วแต่ไม่สน ไม่สนเลย ถ้าสนใจ ถ้าไปสนใจพวกมัน เราจะเครียด เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจ ไปแจ้งความบันทึกประจำวัน เอาไว้ ไปแล้ว มาบ่นให้ฟังเฉย อย่าลืมไปตรวจสุขภาพร่างกาย แล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ